ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จะมีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างไรกันบ้าง วันนี้มาชมกันนะครับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ขับเคลื่อนภารกิจฝึกอาชีพและส่งเสริมการมีงานทำให้แก่คนพิการที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ในเขต 12 จังหวัดภาคเหนือ ภายใต้นโยบาย เรือธงพกเดินหน้างานคนพิการ ยกระดับปรับระบบครบเครื่องพัฒนาคนและงาน มุ่งสู่เป้าหมายในการส่งเสริมให้คนพิการก้าวข้ามความพิการ สร้างอาชีพมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมครับ
ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนก็รับผิดชอบในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ซึ่งน้องๆที่เข้ามาฝึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆที่อยู่ในจังหวัดในภาคเหนือค่ะ ซึ่งน้องๆที่ฝึกในศูนย์ตอนนี้เราก็มีประมาณ 94 คนนะคะ ทั้งเพศชายและเพศหญิง ก็น้องๆที่เข้ามาฝึกในศูนย์ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งในระดับปวช แล้วก็หลักสูตรระยะสั้นก็คือทั้งหลักสูตรทั่วไป หรือว่าน้องๆที่จบม.3 ก็สามารถเรียนต่อในหลักสูตรปวช ได้ค่ะ น้องๆที่อยู่ในศูนย์ตรงนี้นะคะ ทางศูนย์ก็ได้มีการจัดสวัสดิการให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐาน ก็คืออาหารที่พักที่อยู่อาศัย ก็คือทางศูนย์ได้ให้การสนับสนุน และอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านอุปกรณ์การเรียน หรือว่าจะเป็นวัสดุต่างๆ ในการเรียนนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่วนหนึ่ง แล้วก็จากเทคนิคสันกำแพงส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆ และในส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต เราก็มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆ สามารถใช้ชีวิตในศูนย์ได้อย่างอิสระ ก็คือสามารถทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างได้ภายในศูนย์ สำหรับการฝึกอาชีพของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 2 ด้านก็คือ เรามีหลักสูตรระยะสั้น 720 ชั่วโมงค่ะ ระยะเวลา 6 เดือน ก็จะเป็นหลักสูตรเกษตรกรรม ศิลปะหัตถกรรม แล้วก็การซ่อมจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือระดับปวช ก็เป็นหลักสูตรเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ร่วมกับเทคนิคสันกำแพง ซึ่งเป็นระดับปวช และก็ระดับปวสออนไลน์ค่ะ ซึ่งณขณะนี้น้องๆที่เรียนจบระดับปวชนะคะ ก็มีจบไปแล้วจำนวน 2 รุ่นค่ะ ซึ่ง 2 รุ่นที่ผ่านมาน้องๆ ก็สามารถที่จะประกอบอาชีพใช้ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ในการที่จะประกอบอาชีพในบริษัท หรือว่าห้างร้านต่างๆ ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นประกอบเป็นธุรกิจอิสระของตัวเอง
ในผมอยู่ตัดเย็บครับ ตอนนี้เย็บกระเป๋าเย็บพวงกุญแจ แล้วก็เย็บกล่องกระดาษทิชชู่นี่แหละครับ ตอนนี้เป็นอาชีพครับอาชีพเขาจ้างงานคนพิการกลุ่มผู้ช่วยครับมาตรา35ครับ ก็ดีใจมากเลยครับ
ให้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับการทำงานในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ทำเอกสารครับสอนเรื่องโปรแกรมต่างๆครับแล้วก็ Microsoft Office การตัดต่อคลิปการนำเสนออะไรต่างๆครับผมจะไปเปิดร้านถ่ายเอกสารแล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
ผมมาเรียนช่างยนต์ครับเพราะเมื่อก่อนผมเคยทำงานขับรถบรรทุกครับก่อนเกิดอุบัติเหตุพอจะทำได้อยู่ครับก็เลยมาเรียนเพิ่มครับเผื่อมีงานซ่อมรถซ่อมอะไรเงี้ยครับมันจะได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวครับเวลาจบออกไปจะได้มีงานทำแล้วก็มีเพื่อนเยอะครับอยู่นี่สนุกดีครับมีหลายแบบครับก็ต้องสู้ครับถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วผมเกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็ท้อเป็นธรรมดาช่วงแรกๆพอเราเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวก็ดีเองครับ
สำหรับความภาคภูมิใจที่ผ่านมานะคะ ที่ว่าเราได้พัฒนาการศึกษาให้กับน้องๆ เราก็จะได้เห็นได้ว่าน้องๆหลายคนที่ออกไปสู่สังคม หรือว่าเรียนจบไปจากศูนย์ ก็คือมีอาชีพมีรายได้สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้หลาย ๆ สภาพความพิการน้องๆ ก็สามารถใช้ความสามารถตรงนี้ค่ะ ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างครอบครัวได้ มีการประกอบอาชีพที่มั่นคง และที่สำคัญก็คือ น้องๆ ก็ยังเผื่อแผ่ตรงนี้ให้กับศูนย์ให้กับน้องๆ รุ่นหลังมาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ หรือการให้ความรู้ให้กับน้องๆรุ่นหลัง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมหลาย ๆ อย่าง อาจจะมีน้องๆที่ไปเป็นนักกีฬา น้องๆที่มีการสร้างบริษัทของตัวเอง หรือว่าน้องๆที่สามารถประกอบอาชีพอิสระสร้างธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ช่วยพัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมอาชีพคนพิการ เปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยอย่างยั่งยืนครับ